EP 3ครับมาดูครับ ตอนนี้ช่างก็ได้ปู มาสุดที่ข้างหน้าแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บในเศษของด้านข้างอยู่นะครับ ส่วนนี้คือเศษด้านข้างของการปูครับ ตัวนี้ปูแบบสลับฟันปลาครับ ตอนนี้ก็ปูมา เกือบเสร็จแล้วครับ ก็ส่วนหนึ่งก็โรยทรายครับโรยทรายเพื่อปรับ อัดไปที่ร่องของ ตัวบล็อก ปูพื้นนะครับ เพื่อให้พื้นมันชิดเข้าไปครับ ขั้นตอนนี้ก็จะปูก็จะโรยทรายทั้งหมดครับ ส่วนนี้ก็ ตอนนี้ก็ เหลือเก็บเศษ มีส่วนนี้ก็มีเศษที่จะเก็บครับ ส่วนนี้ก็คือ เป็นโคมไฟครับอันนี้ส่วนนี้ก็มีการเดินไฟ เนี่ยครับ งานหน้างานทั้งหมดก็ ส่วนนี้ก็ปู โรยทรายไปเพื่ออัด ในร่องครับ ในร่องของตัวบล็อกทางเดินเนี่ยครับบล็อกปูพื้นเนี่ยครับ เพื่อให้ ทรายมันเข้าไปในร่อง แล้วก็ให้พื้นมันมีความแน่นครับ นี่ครับหน้างานทั้งหมดตอนนี้ก็คือ EP 3 ที่ผมให้ดูครับ ตัวนี้งานก็จะใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ พอปูเสร็จหมด เก็บเศษหมด อัดทรายเข้าอีกรอบ แล้วก็รดน้ำฉีดน้ำเข้าไปให้ร่องทรายมันเต็ม เสร็จแล้วเราก็จะเคลือบด้วย ตัวเคลือบ น้ำยาอีกทีครับ เคลือบประสานทรายครับ ในร่องประสานทรายกับตัวของ ตัวบล็อกทางเดินครับ ตามร่อง ที่มันจะมีช่องห่างอยู่ แล้วก็จะลดด้วยน้ำยาตัวนี้ครับ เสร็จกลับเข้าไปหมด สุดท้ายก็จะมาเดินติดตั้ง โคมไฟ ก็จะมีอยู่ 1 จุด 2 จุด แล้วก็จุดที่ 3 ตรงนู้นครับ ส่วนนี้ก็คือตัว ตู้ control ตัวนี้จะใส่ timer เข้าไป ตั้งเวลาให้เปิดปิดตามเวลาที่ลูกค้าต้องการครับ หน้างานก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ได้โรยทรายอัดทรายเข้าไปในร่องนะครับ ครับ ช่างก็ทำการวัด ระยะในการตัดครับ การตัดเศษครับ เพราะว่าการปูสลับฟันปลาเนี่ยมันจะมีเศษเยอะครับ เศษเยอะซ้ายกับขวาเศษ ตัดเฉลียงเข้ากับบ้านปูเสร็จแล้วก็เสมออย่างที่ EP 1 ที่ผมพูดนะครับ ปูเสร็จแล้วก็จะเสมอขอบ ที่เราหาระดับไว้คือขอบตัวบ้าน ก็จะเสมอขอบพอดีครับ นะครับ เสมอขอบหมด ด้านหน้าก็ เสมอ ขอบที่เราหาระดับไว้ครับ ในส่วนนี้ครับ นี้ก็จะปูด้วยขอบแนวกัน กันดินขึ้นมาครับขอบ คันดิน เป็นขอบคันดินที่เรา ติดตั้งไปตอนแรกครับสุดท้ายเราก็มาจบตรงนี้ขอบคันดินเสร็จแล้วก็ปูบล็อกกลับมา เศษทั้งหมดก็จะมีการเก็บเศษอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับเศษก็มาตัดค่อนข้างจะยากหน่อยครับมันมีเศษเยอะครับพวกนี้ครับ เศษ ก็จะเป็นเศษของ เนี่ยครับมีเศษเล็ก เศษเล็กๆ เกิดขึ้นครับเนี่ยครับ พวกนี้ก็ทำการอัดทรายลงไปในร่องครับ ให้เต็มครับ เนี่ยครับอัดทรายเข้าไปในร่องให้มันเต็ม นะครับอันนี้เศษที่เราตัดใส่ งานทั้งหมดก็จะประมาณนี้ ส่วนช่างก็ทำการ ตัดเศษที่วัดไปแล้วครับมีการเจีย ของหน้าผิวให้ ขอบหินเรียบ เนียนได้ฉากครับเวลาเข้ามุมด้านข้างครับตอนแผ่นตัดก็จะเจียครับเจียให้มัน ลงเรียบเนียนเท่ากันครับก็เจียพอแผ่นที่เจียแล้วก็จะประมาณนี้ครับ เจียเสร็จแล้วเวลาไปเสียบเข้าขอบ ที่ตัดมันก็จะเสมอครับ นะครับเจีย นะครับตอนนี้ส่วนหนึ่งก็ กวาดครับ กวาดทรายให้ลงร่อง ของตัวแผ่นทางเดินครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่รับชม แล้วก็กด ติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ทางเรานะครับขอบคุณมากครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้มาเข้ามาติดตามครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็จะได้ลงผลงาน แนวทางในการทำงานและข้อมูลดีๆ ให้เพื่อนๆได้ศึกษากัน ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ